ครับจากบอสมอนะครับ ผมจะมาเทสเครื่องผสมอาหารรุ่น8เหลี่ยมนะครับ ดูข้างในนะครับ กว้างนะครับ คือความยาว อยู่ที่ 68 นะครับ 68 เท่ากันหมดนะครับ ทุกด้าน ด้าน 68 นะครับ มาดูตรงสวิตช์การใช้งานครับ หมุนสวิตช์ซ้ายมันจะไปขวานะครับ มากดกึ่งหมุนมาตรงกึ่งกลางนะครับ คือหยุดนะครับ มันหมุนขวา ไปซ้าย ตัวนี้เผื่อสงสัย คือถ้าไม่กำตัวนี้มันจะเทไม่ได้นะครับ คือตอนเทกำให้สุด แล้วก็ยกเทนะครับ นี้นะครับ สูงสุด นี่นะครับ ได้ขนาดนี้นะครับ พอเราปล่อยมันจะล็อกนะครับ